มาแล้วค่ะกำไลทอง ลงมากินไผ่ละ เขาจะชอบมากค่ะ กินเยอะๆนะลูกนะ หนูจะได้แข็งแรง ไผ่สดๆเลย ไม่ต้องขู่เด็กน้อยลูก แต่เขาแค่ขู่เฉยๆนะคะ กินเยอะๆ เด็กน้อยอีกคนยังไม่เลิกกินค่ะ ยังกิน กินอีกฟากหนึ่ง แม่กำไลทองกินฟากหนึ่ง เด็กน้อยคนนี้ก็กินอีกฟากหนึ่ง มันอร่อยใช่ไหมลูก หืม มองค่ะ มองกำไลทองกิน อืม ไม่ขู่ลูก ไม่ขู่ ไม่ขู่ ไม่ขู่เด็กน้อยนะ สงสารเด็กน้อยนะลูกนะ เด็กน้อยเขาขาดแม่นะลูกนะ แต่หนูเป็นแม่ให้เขาหน่อยนะลูกนะ กำไลทองเป็นแม่ให้เด็กน้อยหน่อย คนนี้เลี้ยงน้องค่ะ ตอนนี้เป็นคน รุ่นพี่ก็ลงมากินด้วยแล้วค่ะ ทองมีทองมาศก็ลงมากินไผ่ด้วยกันแล้วนะ จามทีน้องสะดุ้งเลยนะลูก ทองแท้ หืม ขาดแต่ทองแท่งค่ะ ทองแท่งยังนอนอยู่ยังไม่ตื่น กำไลทองพาลูกลงมา กินนะลูกนะ กินเลยกินเลย แม่ล้างให้เรียบร้อยแล้ว ล้างสะอาดแล้วลูก กินเยอะๆ แม่จะปล่อยเด็กๆสามกุมารแล้วก็สี่กุมารแล้วก็แม่กำไลทองอยู่ด้วยกันค่ะ ส่วนพี่ๆ ก็จะไปอยู่ที่สวนหย่อมกัน ไปนอนอาบแดดอยู่ที่สวนหย่อมกัน แม่พาดูพี่น้องสองคนเขาเล่นกันนะคะ ถุงทองกับทองแท้ค่ะ เมื่อกี้พากันเล่นต้นไผ่กันใหญ่เลยสองคนพี่น้อง ทองแท้ไม่มีเกรงกลัวใครเลยค่ะ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เขาเข้าได้หมด น้องๆสามกุมารเขาก็เข้าได้ค่ะ รุ่นพี่เขาก็เข้าได้ ส่วนสาวน้อยคนนี้ยังไม่กล้าค่ะ ยังขอนั่งดูก่อน หนูขอนั่งดูเชิงก่อนนะแม่นะ หนูยังไม่กล้ากล้าเข้าไปเล่นกับพี่ถุงทอง ถุงทองตอนนี้ต้องเล่นกับน้องค่ะ เพราะว่าเล่นกับรุ่นเดียวกันแล้วเขา เดี๋ยวนี้เขาจะโดนไล่ละ เมื่อก่อนเขาจะไล่เขา แต่ตอนนี้ก็เป็นทองสร้อย ทองสร้อยไล่ถุงทองแล้วค่ะ ก็เลยหนีมาเล่นกับรุ่นน้องนะ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหมลูก รุ่นใหญ่หนูเล่นไม่ได้ หนูโดนไล่ หนูต้องมาเล่นกับรุ่นน้องใช่ไหม จะมาขอเป็นจ่าฝูงกับรุ่นน้องใช่ไหมเราอ่ะ อยากเล่นกับน้อง ดูตัวแสบของเรา จะแย่พี่ทองเอก ทำไมอะลูกหืม จะอ้อนอะไรแม่อีก แม่ให้กินขนมไปแล้วนะ แม่ให้กินขนมไปแล้วนะลูก